สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่าใน Ragnarok Gravity Class สี่ ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการทำ quest Sweet Festival สองพันยี่สิบหก หรือเรียกสั้นๆว่า quest วาเลนไทน์ก็ได้ครับผม ระยะเวลากิจกรรมของ quest นี้นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า จนถึงวันที่ สี่ มีนาคม สองห้าหกเก้า นั่นเองครับ เลเวลที่เข้าร่วมได้ สามสิบ ขึ้นไปครับผม และก็เริ่ม quest ที่เมืองพอนเทล่าพิกัดที่ผมยืนอยู่ใน in-game ครับ ส่วนวิธีการทำทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูใน in-game เลยนะตอนนี้ครับ และก็บอกเพื่อนๆก่อนนิดนึงนะครับ ก่อนจะพาไปดูวิธีการทำเนี่ย quest มันจะมีทั้งหมด สอง ส่วนหลักๆครับ ส่วนแรกก็คือเป็น quest หลักที่ทำแล้วจะได้ costume เลยสำหรับครั้งแรกครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็น Daily Quest นั่นเอง คือหน้าตาของ costume ที่เราจะได้ในการทำ quest ครั้งแรกครับ มันได้ เอ ที เค ห้าสิบ เอ็ม เอ ที เค ห้าสิบ แล้วเมื่อใช้งานกับ Sweet Drop เพิ่มอัตราการ drop item อีก สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นการเอาวัตถุดิบมาแลกของเพื่อรับ buff แล้วก็แลกกล่องสุ่มนะครับ โดยของที่เราจะได้จากกล่องนี้หน้าเว็บไซต์ไม่ได้บอกครับ ไปแอบดูใน Discord ของ จี ที มาครับ มีเพื่อนๆเนี่ยเขาทำ quest แล้วเปิดได้ BSB ด้วยครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าวันนี้เปิดให้เพื่อนๆดูอ่ะมันจะได้หรือเปล่าเนาะ แต่ถ้าใครได้ BSB แล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้นิดนึงนะครับ เพื่อนที่เขามาตามอ่านคอมเมนต์เนี่ยเขาจะได้มีแรงใจในการทำ quest ต่อไปครับ To Win Top Up ร้านบริการเติมเกมที่ครบวงจร เติมถูก เติมไว เติมเวลาไหนก็ได้ ปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถืออย่าง Raven ทู และ Seven Knights หรือเกม พี ซี อย่าง พี โอ อี สอง Ragnarok Online และเกมอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมใช้โค้ด Viva กันด้วยนะครับ ใส่โค้ด Viva-Tz ในช่อง Streamer Code หรือ Promotion Code ตรงนี้ได้เลย ใครยังไม่สุดให้นึกถึงเรา Pay to Win Top Up มีสิ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆนิดนึง พี่เปา I have ซี พี ยู ก็เปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ชื่อว่า ihavefilm เป็นผลิตภัณฑ์ที่แข็งแรงทนทานที่เปา confirm มากกว่าฟิล์มเนี่ยมันคือการป้องกัน ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บชื่อว่า ihavefilm เนาะมีฟิล์มกันมองก็คือ privacy นะครับ แล้วก็จะเป็นฟิล์มกระจกใส มี iPhone สิบสี่ Series สิบห้า Series สิบหก Series ครับ ราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ถ้าใครอยากใช้ก็มาซื้อได้นะที่หน้าเว็บไซต์ ihavefilm ก็ฝากไว้ด้วย ihavefilm ซึ่งมาจากพี่เปา I have ซี พี ยู ขั้นแรกก็ให้เราคุยกับเด็กหัวแดงตัวนี้ครับ เขาจะให้เราไปกำจัด Sweet Drop ทั้งหมด สิบ ตัวนั่นเองครับ ซึ่งการเป็นกำจัด Sweet Drop สิบ ตัวเนี่ยง่ายๆสุดเลยก็คือให้เพื่อนๆเปิด World Map ขึ้นมาครับ แล้วให้เพื่อนๆกด drop down ตรงนี้ครับ เลือกคำว่า Dimension แล้วเลือก By Force ครับ จะไปที่ชั้น หนึ่ง ชั้น สอง หรือชั้น สาม ก็ได้ครับ ผมขอไปด้วยวิธีการใช้เบอร์ Moving แล้วกันครับ Sweet Drop ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากำจัดไปได้เลยจนครบทั้งหมด สิบ ตัวครับผม เมื่อได้ สิบ ตัวแล้วก็เอาไปส่งที่เด็กหัวแดงได้เลยครับ หลังจากนั้นก็มาส่งที่ เอ็น พี ซี หัวแดงจะได้ในส่วนของ Sweet Festival Coin มา ยี่สิบ ชิ้นครับ แล้วก็สุ่มของมาหนึ่งอย่าง ซึ่งตอนนี้ผมสุ่มได้มอนบังเค้กขึ้นมาครับ ในส่วนของ Sweet Festival Coin ตัวนี้ครับ เราสามารถเอาไปแลกเป็นกล่องของขวัญ และก็สุ่มของต่างๆ ออกมาได้ครับ เหมือนที่ผมให้เพื่อนดูในข้อมูลช่วงแรกครับ เราจบ quest แรกต่อไปเราจะไปทำ quest เมล็ดโกโก้ที่ถูกขโมยไปครับ ก็ให้คุยกับน้องหัวแดงตัวเดิมครับผม ผมสรุปให้ใหม่อีกรอบครับ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆงง ในตอนเปิด quest ตอนแรกอะ่ะเราคุยกับน้องหัวแดง เขาจะให้เราไปกำจัด Sweet Drop ทั้งหมด สิบ ตัวครับ เมื่อเรากำจัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาส่ง quest กับเขา เราจะได้ในส่วนของ Sweet Festival Coin ยี่สิบ อัน และ quest ต่อมาเราก็ยังคุยกันในส่วนของน้องหัวแดงเหมือนเดิม มันชื่อ quest ว่าโกโก้ที่ถูกขโมยไป เขาจะให้เราไปหาวัตถุดิบที่ชื่อว่า Stolen Cacao Bean ตัวนี้มาให้เขา ยี่สิบ ชิ้น ซึ่งตอนแรกที่เราไปอยู่ที่ map เพื่อทำการล่า Sweet Drop อ่ะ มันได้เกินมา ยี่สิบ ชิ้นแล้วครับ เมื่อเรามาคุยกับเขาอีกหนึ่งรอบเนี่ย มันก็เลยไม่จำเป็นต้องกลับไปล่ามอนครับ มันก็เลยทำการส่ง quest ให้เลย เมื่อส่ง quest แล้วเราจะได้ในส่วนของ Sweet Festival มาอีกทั้งหมด สามสิบ ชิ้นครับ quest ที่ สาม ครับ เราก็ยังคุยกับน้องหัวแดงเหมือนเดิม คราวนี้น้องจะให้ช็อกโกแลต for delivery ให้เรามา ห้า ชิ้นครับ ซึ่งเราต้องเอาช็อกโกแลตตัวนี้ไปส่งให้กับ เอ็น พี ซี ทั้งหมด ห้า เมืองครับ เมืองแรกพอนเทล่าพิกัดที่ผมอยู่ณตรงนี้ แล้วก็คุยกับมิมิครับ เราจะได้ sweet crepe มา หนึ่ง ชิ้น เมืองที่สองกิฟเฟน ให้เราคุยกับเอ็ดครับ เราก็ได้สตรอเบอรี่ face cream คัพเค้กมา หนึ่ง ชิ้น เมืองที่ สาม จะเป็นที่พายอนครับ ให้เราคุยกับอันเลน เราจะได้มองบังเค้กมา หนึ่ง ชิ้น เมืองที่ สี่ ครับอาเดบาลัน ให้เราคุยกับฮาน เราจะได้ fruit parfait มาอีก หนึ่ง ชิ้น สุดท้ายเราจะไปที่เมืองมอลล็อกกันครับ เมื่อเราส่งช็อกโกแลตชิ้นสุดท้ายให้อามันโด เราจะได้มอยซี่มาการอนมา หนึ่ง ชิ้นครับ หลังจากนั้นเราก็กลับมาส่ง quest กับน้องหัวแดงครับ เราจะได้ Sweet Festival Coin มาอีก สามสิบ ชิ้นครับ แล้วก็ของกดใช้สุ่มมา หนึ่ง อย่างครับผมลำดับถัดมาชื่อ quest ว่าความสุขใจที่ได้จากการปันสุขครับ หลังจากที่เราไปส่งช็อกโกแลตใน quest ที่แล้ว เราจะได้ของกดใช้ต่างๆ มามากมายใช่ไหมครับ น้องหัวแดงเนี่ยเขาจะทำการมอบ quest ให้เรามาเลย โดยการเอาขนมพวกนี้ไปส่ง เอ็น พี ซี ตามจุดต่างๆ ในเมืองพอนเทล่าครับ ชิ้นแรกที่เราต้องส่งก็อยู่พิกัดบนพอนเทล่าด้านขวาแถวแถวโบสถ์นะครับ ให้เราส่ง sweet crepe ให้เขา หนึ่ง ชิ้นครับ ชิ้นที่ สอง ให้ส่งสตรอเบอรี่ face cream ครับเค้กครับ ชิ้นที่ สาม ให้เราส่ง fruit parfait ครับ ชิ้นที่ สี่ ให้เราส่งมาการองครับ ซึ่งพิกัดเนี่ยอยู่หลังโบสถ์ชิ้นสุดท้ายให้เราส่งมองบังคัพเค้กครับ ซึ่งการส่งวัตถุดิบต่างๆครับ ไม่จำเป็นต้องไล่เรียงตามที่ผมส่งให้ดูก็ได้ คุณสะดวกกับ เอ็น พี ซี ตัวไหน คุณไปส่งกับ เอ็น พี ซี ตัวนั้นก่อนก็ได้ครับ แค่ส่งให้ครบ ห้า ตัวเท่านั้น ส่งเสร็จแล้วมาคุยกับน้องหัวแดงต่อครับ เราจะได้ของจากการสุ่มมา หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ Sweet Festival Coin มาอีก สามสิบ ชิ้นครับ และหลังจากนั้นก็จะเป็นการบังคับคุยเพื่อรับ quest เลย ซึ่ง quest ต่อไปจะชื่อว่าเมล็ดโกโก้ที่สุกเต็มที่ครับ เขาจะให้เราไปหา ripened cocoa bean มาให้เขา หนึ่ง ชิ้น ซึ่งไอ Ripened Cocoa Bean ตัวเนี้ยผมก็ไปหามาเรียบร้อยแล้ว มันหาได้จาก monster drop กิจกรรมที่เป็นตัวใหญ่ๆครับ ก็คือหน้าตาของตัว drop บิ๊กเบิ้มนะครับ ให้เรากำจัดไปและหลังจากนั้นมันก็จะ drop ในส่วนของ Ripened Cacao Bean มาให้เราครับ และเราก็กลับไปส่ง quest กับน้องหัวแดงได้เลยครับ หลังจากส่งแล้วเราจะได้ในส่วนของ Sweet Festival Coin มา สามสิบ ชิ้น แล้วก็ได้costume ส่วนปากมา หนึ่ง ชิ้นครับ คุณสมบัติอะไรผมได้พูดไปเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ ต่อไปก็จะทำการเปิดเป็น Daily Quest นั่นเองครับ ผมไม่ได้ทำให้ดูนะ ผมจะไปอธิบายให้เพื่อนๆดูที่หน้าเว็บไซต์แล้วกันครับ ว่ามันมี quest อะไรบ้าง ซึ่งการทำ Daily Quest เนี่ยก็รับจากน้องหัวแดงตัวนี้เหมือนเดิมครับ มันจะมีทั้งหมด สาม Daily Quest ต่อวันครับ Daily Quest เนี่ย มันจะให้เราไปกำจัด Sweet Drop สิบ ตัว แล้วก็จะให้ Sweet Festival Coin เรามา สามสิบ ชิ้นครับ quest ที่ สอง ความสุขใจได้รับการแบ่งปัน ก็คือการเอาวัตถุดิบพวกนี้ไปส่งให้กับ เอ็น พี ซี ตามเมืองต่างๆ ห้า เมืองเหมือนที่ผมได้พาเพื่อนๆไปดูตอนแรกครับ สุดท้ายมันไม่ให้เราไปกำจัดไอตัว drop บิ๊กเบิ้มแล้ว มันจะให้เราไปกำจัด monster ขนาดเล็กเลเวลร้อยเลเวลร้อยห้าสิบ แล้วก็เลเวลสองร้อยครับ หนึ่งร้อย ตัว เมื่อกำจัดมาได้แล้วนะครับ เราก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เหรียญเขียวตามแต่ละช่วงที่เราไปกำจัดมอนครับ ต่ำสุดก็คือ หนึ่ง อัน สูงสุดก็คือ สี่ อันครับผม โดยการรับ อี เอ็กซ์ พี นะครับ สามารถแบ่งได้ทั้ง Job แล้วก็ Base อี เอ็กซ์ พี ครับ ถ้าใครอยากทำ quest ได้รวดเร็ว หาวัตถุดิบมากๆ ก็สามารถซื้อ Brilliant Soda เพื่อมา reset cooldown ของ quest ได้ครับ นอกจากน้องเนี่ยจะมีหัวข้อให้เรารับ Daily Quest แล้วใช่ไหมครับ น้องยังสามารถให้เราแลก Stolen Cacao Bean เนี่ยมาเป็น Sweet Festival ได้ด้วยครับ ใช้ Stolen Cacao Bean หนึ่ง ชิ้น แลกได้ หนึ่ง เหรียญ Sweet Festival Coin ครับ ผมมี ห้า ชิ้นนะตอนนี้ผมก็แลกมาได้max สูงสุดเลย และยังไม่จบเท่านั้นครับ สามารถเอา Ripened Cacao Bean ตัวเนี้ยมาแลกเป็น Sweet Festival Coin ได้ด้วยครับ หนึ่ง ชิ้นของ Ripened เนี่ยสามารถแลกได้ถึง สามสิบ Sweet Festival Coin เลยครับ ซึ่งผมมีทั้งหมด สาม อันผมก็จะแลกได้ เก้าสิบ ชิ้นครับผม โดยที่หัวข้อ สอง แล้วก็หัวข้อ สาม เนี่ยเป็นการทำ Daily Quest เนาะที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้าครับ เป็น เอ็น พี ซี Chef ครับ เพื่อนๆสามารถมารับ buff ต่างๆ ได้ มีทั้ง buff กายภาพ buff สายเวท แล้วก็ buff ความเร็วครับ โดยในการ buff แต่ละส่วนอ่ะมันจะไม่ได้เป็นการซื้อโดยตรงๆเนาะ ถ้าอย่างผมเลือก buff ทางสายกายภาพเนี่ย ผมต้องไปเอา Sweet Crepe มาการอง แล้วก็ Mont Blanc Cake มาให้เขา หนึ่ง ชิ้นครับ เขาถึงจะให้อาหารที่ชื่อว่า Sweet Macaron Cake มาให้เรา หนึ่ง ชิ้นครับ ซึ่งจะได้รับ buff เอ ที เค เจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา เก้าสิบ นาทีนั่นเองครับ ส่วนสายเวทก็จะชื่อว่า Sweet Strawberry Parfait ส่วนวัตถุดิบก็จะเป็นตามนี้ครับ แล้วก็ buff เพิ่มความเร็วก็คือฟรีบวก สามสิบ Perfect Dodge บวกสอง เอ พี ดี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ลดระยะเวลาไล่แบบแปรผัน ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะชื่ออาหารว่า Sweet Whipped Cream Crepe ครับ ก็ใช้วัตถุดิบตามนี้เช่นกันครับผม ต่อมา เอ็น พี ซี หัวทองครับ มันจะให้เราใช้ Sweet Festival สามสิบ ชิ้น เพื่อซื้อขนมหวานสลักชื่อครับ ซึ่งจริงๆมันก็ ไม่จำเป็นต้องมาทำก็ได้ครับ เพราะสลักชื่อไปก็ทำอะไรไม่ได้ เป็นแค่เก็บเอาไว้เฉยๆ ว่าชิ้นเนี้ยเราทำขึ้นมาเองแล้วก็จะมีชื่อเราติดไว้ครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าหมดกิจกรรมอ่ะมันจะหายหรือเปล่า แต่ถ้าใครอยากเก็บไว้เป็นความทรงจำแลกเอาไว้ก็ไม่เสียหายอะไรครับ เอ็น พี ซี สุดท้ายครับก็คือ เอ็น พี ซี หัวแดงนั่นเอง เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยจะให้เรารับ quest กำจัดมอนครับ อันนี้ก็เอาที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยครับว่าเพื่อนๆจะสะดวกรับเป็นช่วงเลเวลตรงไหนครับกองสุดท้ายครับก็จะเป็น Drop Evolution นั่นเอง เราสามารถพัฒนา drop ให้กลายเป็น Sweet Drop ได้ครับ แต่สามารถทำได้แค่เฉพาะช่วงกิจกรรมเท่านั้น อันที่เราจะพัฒนาจาก drop ไปเป็น Sweet Drop ครับ ความสัมพันธ์ของเราต้องเป็นแบบสนิทสนมเท่านั้น วัตถุดิบที่ใช้ในการ Evo ก็จะเป็น Sweet Festival Coin ห้าร้อย ชิ้น candy ห้าสิบ อัน candy cane ห้าสิบ อัน แล้วก็การ์ด drop หนึ่ง ชิ้นครับ เมื่อสวมใส่กับ costume Mint Chocolate Bonnet จะได้รับค่าประสบการณ์จาก monster ห้าเปอร์เซ็นต์ costume ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ที่อยู่บนหัว drop นั่นเองครับ Sweet Drop มีความสัมพันธ์สนิทสนม จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มจากมอนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งถ้าใครเล่นกันมานานและมีอยู่เหมือนผมตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยก็สามารถเอามาเลี้ยงได้เลยครับ อาหารที่น้องกินเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ candy นั่นเอง ส่วนสุดท้ายก็คือการสุ่มนั่นเองครับ ให้เรากลับมาคุย เอ็น พี ซี Assistant Mimi ครับ เลือกหัวข้อที่ สอง ครับ แลกเป็น Sweet Snack Box ครับ สอง อัน แลกได้ หนึ่ง กล่องครับ เรามีทั้งหมด สองร้อย อัน เราจะได้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อย กล่องนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่าครับว่า หนึ่งร้อย กล่องเราจะได้อะไรบ้างครับ เมื่อเราเปิดกล่องมาแล้วนะครับ เราสามารถได้ Sweet Festival Coin คืนมาด้วยครับ ซึ่งอันนี้ผมเพิ่งรู้นะ เท่ากับว่าเราเปิดไปแล้วเราก็เอากลับมาแลก เอากลับมาแลก วนเวียนเปิดแบบนี้ได้เรื่อยๆครับ ซึ่งถ้ามันมีในส่วนของ BSB จริงๆอ่ะ ก็สามารถทำแบบนี้วนๆไปได้เลยครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่านะ ถ้าได้ก็จะยืนยันได้เลยในคลิปนี้ว่ามี แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องรอเพื่อนๆยืนยันในคอมเมนต์อีกทีแล้วกันครับโอเค ก็ไม่ออกเลยในส่วนของ BSB ที่เราคาดหวังครับ โดยหมวกที่เราได้มาเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็น costume ครับ จะไม่มีหมวกแท้ๆที่เพิ่มคุณสมบัติตรงๆนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปในส่วนของกิจกรรม Sweet Festival สองพันยี่สิบหก ครับ ใครดูมาถึงนะตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆ ถ้าชอบหรือถูกใจยังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เวลาลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้วีว่าขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ